นมัสการครับปู
เออเออเจริญพรเจริญพร
ครับ เป็นเป็นจังไดคือเข่าคักเข่าแน่แท้ไอไอเลขหกหมื่นนั่นไหมเลขซ่องหกหมื่นน่ะ
อืม โอ้ <laughs> ก็ธรรมดาละอ่าก็บ่ค่อยหลุดดอกเลขก็ได้เพียงแต่ว่า อ่าเราติดตามเป็นแนวทางก็
อืม
พิจารณาเอานั่นละก็มีเขามีหลุดแต่ว่ามันก็เดินยาวเดินยาวทั้งเลข เลขประมูลนี่ก็เดินยาวเด้เลขประมูลห้าแสน เลข
อืม
ต้นหกหมื่นก็เดินอ่าเดินมายาวๆ
ครับ
ส่วนเลขสูตรของอาจารย์สูตรพิชิตความรวย
ครับ
ก็เขา เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าบนเนาะ
ค่ะ
อ่าก็
โอ้เข่าเข่าทั้งล่างทั้งบนเลยตัวสนาปู
ได้สมหวังไป ฮัลโหล
ครับปูเลขปูเข่าทั้งล่างทั้งบนเลยตัวสนา
เออก็เขาทั้งล่างทั้งบนนั่นละแต่ว่าก็ แถวนี้เพิ่นก็ซื้อบ่ค่อยได้ดอกอั้นเบิด
โอ
ห้าแส้นก็บ่ขายดอก เขาอั้นเบิดแถวนี้
ว่าตะ ว่าตะเลขออกจากไอ้เลขออกจากปูนี่อันรถแม่นบ่
ก็เป็นธรรมดา มันก็ ก็อั้นเพราะว่าเลขอ่าอยู่นี่มีแต่สำนักดังๆเนาะอันชนกันแหน่อิหยังกันแหน่เพิ่นก็บ่รับรถซึ่งลอตเตอรี่มันก็เบิดน่ะนะ
ครับ ครับ
ก็ได้ก็ได้เป็นบางตัวได้เป็นบางหยังเราก็เลือกเอา อันนี้เลขประมูลบ่ทันมาสักสองสามมื้อก็
อ๋อ
มีก็สิมีแต่แนวทางเลขสูตรพิชิตความรวยของอาจารย์เองนี่ล่ะ
อะ เอาปู
เลขสูตรพิชิตความรวย
เอาเอาไอ้สูตรพิชิตความรวยนี่ละ
สูตรพิชิตความรวย วิ่งศูนย์กับเก้า
เดี๋ยวได้ปูแป๊บหนึ่ง
อ่าศูนย์กับเก้าเน้นที่เลขศูนย์นะแต่ว่าสูตรพิชิตความรวยสูตรนี้นี่เดินบนล่างนะ
นี่ค่ะปู
เดินบนล่างเลยแมันบ่ปู
แต่ว่าเขาบนมาสองงวดแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนะคะปูแป๊บนึง
เขาวนมาสองงวดแล้วไปบนล่างได้เป็นสูตรบนล่าง วิ่งที่ศูนย์แล้วก็ตัวร่องคือเก้า เน้นไปที่เลขศูนย์คือวิ่งศูนย์
ครับ
ศูนย์กับหยังค่ะปู
อ่าจับคู่ได้สี่คู่อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อปู
บ่มีตัวตัดครับ
มีมีศูนย์กับหยังเหรอ
อ่า
แป๊บหนึ่งเด้อปูมีศูนย์เด่นศูนย์รองเก้าเนาะครับ
เออเด่นศูนย์ร่องเก้าไปบนล่างเด้อสูตรพิชิตความรวยไปบนล่าง
อ่า เล่นทั้งบนทั้งล่างเลย
อ่าเด่นที่ศูนย์รองเก้าอ่า แต่ไผมีแนวทางเลขดีเลขเด่นกระจับใส่โหลดค่อนข้างจะเดินดีอ่าแต่ว่าอาจารย์ก็
อืม
เจาะให้สี่ชุดอ่าเจาะให้สี่ชุดปกติ ก็คือมี ศูนย์สอง
อ่าครับศูนย์สอง
แล้วก็ศูนย์สาม อ่าเก้าสองเก้าสาม
ศูนย์สาม
เลขเด่นศูนย์อ่าคาดว่าสิเน้นไปที่ ศูนย์สามสูงมาบ่อยเนาะศูนย์สามนี่ออกบ่อย
ครับ
เน้นศูนย์สามเนาะ
คาดว่าอ่าคาดว่าคือสิเด่นศูนย์สามเพราะว่า เลขเด่นศูนย์
ครับ
เด่นศูนย์ก็มีสองชุดคือศูนย์สองกับศูนย์สาม
ครับ
ส่วนร่องเก้าก็มีสองชุดก็คือเก้าสองกับเก้าสาม
ครับ
แต่พิจารณาตามสูตรแล้ว ท่านอาจารย์ชอบก็คือศูนย์สามอ่า ศูนย์สามคือเม็ดที่ชอบเนาะออกกมีแนวทาง
อืม
สูตรพิชิตความรวยสักก่อน
ครับ
อ่าอ่า
ตัวตัวมากหลายก็คือศูนย์สาม
เพราะว่าเด่นไปตามสูตรเด่นไปตามสูตร
อืม
ก็ยังก็ยังล่อเลขประมูลล่อเลขซ่องกันอยู่ แล้วก็สูตรอ่า
อืม
สามโตโต๊ดของอาจารย์แล้วก็ชุดโต๊ดก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดขึ้นมาเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้ว่าง สักสองสามมื้ออ่า
โอ้สอง
จังสิเฮ็ดชุดโต๊ดขึ้นมา
สองสามมือค่อยสิได้สุดโตดแมันบ่ปู
แล้วก็มี อ่าแล้วก็แนวทางสองตัวบน อ่าสองสองตัวล่างสูตรเลขกำลังวัน บวกลบคูณหารสองตัวล่างอาจารย์ได้มาล่างตรงสามชุด อ่าแต่ว่าก็มีชุดเด่นอยู่หนึ่งชุดนั่นแหละแต่ว่าก็ บ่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 บอกหรอกว่าเด่นตัวใดเพราะว่า อ่าบางคนอาจจะถามอาจารย์ว่าเอ๊ะอาจารย์คือขีดกากบาทคือขีดอาจารย์ที่ขีดจังสั้นนั่นมันบ่แม่นเลขดับ
ครับ
อาจารย์ ขีดจังสั้นน่ะคืออยากให้เจ้ามือเขาน่ะมองข้าม
โอ้
เลขดับอาจารย์มีต่างหากเลขดับน่ะชุดดับอาจารย์น่ะไปดูโหลดชุดดับนี่สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามแล้วก็ดับ
ครับ
ที่ตั้งงวดที่แล้วเห็นว่าอาจารย์ให้ดับศูนย์สามหกบนล่างขาดพดเลยเห็นว่า
ครับ
นั่นน่ะต้องพิจารณา บางคนก็ว่าอาจารย์กากบาทตัวใดออกตัวนั่นเออแมน เพราะว่าอีหยังทำให้จังสั้นมันก็ซื้อว่าได้เนาะก็ทำความเข้าใจกัน
ซับขาหลอกมันบ่ปู
อ่า บัดที่นี้อาจารย์ก็ บ่ได้บ่ได้เฮ็ดให้ในช่วงแรกๆเนี่ยก็คือว่า ให้ไปเลือกเอาเองเพราะว่าคันอาจารย์เลือกให้แล้วก็อ่า เอฟ ซี บ่เข้าใจใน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 ความหมายของอาจารย์
ครับครับ
อ่า บางคนบางคนเห็นว่าอาจารย์ให้เด่นหาเก้าองหันบางคนหาเก้าเขาบ่ซื้อเลยเขาให้เจ้ามือเอาไปอั้น
เอา เอา
อ่าอาจารย์ก็ซื้อลอตเตอรี่เพื่อมันออกเพื่อได้สามตัวหน้าสามตัวท้ายต่อไปสามตัวหน้าเสียดาย <laughs> แปดหาเก้า
ครับ
เออ ก็เป็นธรรมดาคันผู้คนมองออกคนก็สิฮู้ทันที อืมเพราะว่า เลขหลายสำนักอยู่นี่คันออกไปตัวใดเจ้ามือเพิ่นสิอ่าน เอฟ ซี เข้าใจตามนั้นโลดก็คือว่าตอนนี้คือว่าบ่มีเด่นบ่มีร่องให้เลือกเอาเนาะให้เอาจังซั่นโลดแอดมินบอก
โอ้
เอฟ ซี จังซั่นโลดให้เลือกเอาพิจารณาเอาเองโลดเพราะว่า ยาก คนลางคนเหมือนว่าคันอาจารย์บ่ไปกากบาทมันก็ถือเต็มๆนะ
ครับ
บางคนก็โอ้ย จักสิจังไหนอืมเอาคันบ่เข้าใจกันก็ก็บ่ก็บ่เด่นบ่ร่องล่ะก็เอาไปตามสูตรแล้วเนาะเอาจังซั่นโลด
ครับ
เออไผมักตัวใดก็แนวทางก็ชื่นชอบกัน อ่าชุดล่างตรงของอาจารย์เด้อชุดล่างตรงวันที่สอง อ่าเดือนห้าเนาะเลขออกวันที่สองเด้อตรงกับวันจันทร์ขึ้นสองค่ำ
ครับ ครับ
บวกลบคูณหารก็คือ เอากำลังวันสิบห้ามาบวกกับสองคำเป็นสิบเจ็ดเอาเจ็ดไปหารเจ็ดสองสิบสี่เศษสามถึงแต้มหนึ่งคือได้เลขสี่วิ่งล่างสี่ตัวเดียว
วิ่งล่าง
อ่าเลขครับอ่าวิ่งล่างสี่ตัวเดียวล่างล่างตรงๆเลย
ครับครับ
อ่าวิ่งล่างตีตัวเดียววิ่งหลุดล่างซ้ายวิ่งซ้ายหลุดงวดนี้วิ่งหลุดตี แต่บานี้จับคู่ให้ตรงๆสามชุดอ่า ไปตัดไปเพิ่มไปเติมกันเอาเองเนาะก็มี
ครับ
ศูนย์สี่ หกสี่เจ็ดสี่มีสำนีล่างตรงในสูตรของอาจารย์เนี่ยบ่เกี่ยวกับเลขประมูลบ่เกี่ยวกับเลขซ่องมันเด้ออันนี้คือสูตรล่างตรง
ครับครับครับ
ตามสูตรเลขกำลังวัน
ครับ
คือจังงวดที่ผ่านมาอาจารย์นี่วิ่งหาเพราะหยังล่ะ เลขงวดที่ผ่านมาเนาะ เลขออกวันเสาร์ขึ้นสิบห้าค่ำ กำลังวันสิบสิบห้าบวกสิบเป็นยี่สิบห้าเอาเจ็ดไปหาร เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเศษสี่เพิ่มแต้มหนึ่งเป็นห้าวิ่งหาแม่นบ่
ครับ
เต็มเต็มอันละก็ไปเพิ่มไปบวกลบคูณหารกันเอา อ่าสำหรับหาหาเลขใส่เลขซี่ก็ได้ก็คือเด่นพอสมควรในสูตรกำลังวัน
อืม ครับ
เดินดีบ่มีหลุดหาเลขใส่เอา
อืม เดินดีอยู่ปูเดินดีอยู่
<laughs> เออ เออเออการพิจารณา ก็มีสำนั่นล่ะบ่บ่ได้อ่าบ่ได้เด่นบ่ได้ร่องตัวใดก็เพียงแต่ว่า
ครับ
วิ่งตีหลุดตีก็หาตัวใส่อาจารย์ก็เจาะให้เด่นเด่นก็ตามจุดเนาะก็พิจารณากันเอาเนาะ
ปูแล้วไอ้
ก็จักประมาณ
เลขซ่องนี่อีกโดนปานใดปู
จักประมาณสี่ห้ามือเด้อจักประมาณสี่ห้ามือเลขซ่องเลข อ่าประมูลเพิ่นมาจัง อ่าเอาแนวทางใหม่เพราะว่าตรงนี้อาจารย์อยู่ในกลุ่มเสี่ยงก็คือว่า
โอ้
อยู่ในกลุ่มเขาเจ้าติดโควิดแต่ว่าอาจารย์บ่ติดดอกอาจารย์ตรวจแล้วอาจารย์บ่ติดอ่าก็ต้องรักษาตัวเองเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนอื่นนำเนาะ
โอ้ ครับครับต้องต้องรักษาดีๆนะปูเดี๋ยวบ่มีคนบอกเลขดิ
อ่า <laughs>
ตกตกมากที่สุด
อ่า
เออก็พิจารณาเอาเนาะอาจารย์ก็มี ไอ้สูตรเดินต่อเนื่องก็มีสองสูตรมีสักก้อนอ่า
คร
ส่วนัเลขส่วนเลขดับหรือว่าเลขอ่าไผชื่นชอบอิหยังก็จังว่าในอ่าต่อต่อไปเพราะว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้คำนวณขึ้นมา
บ ครับ
อ่าก็มีแนวทางเด่นๆนี่ทำนำแล้วก่อนไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อเอาอาจารย์ก็ขอให้มีโชคมีชัยร่ำรวยร่ำรวยอ่า ทุกผู้ทุกคน
ค่ะ
อืม
สาธ
ปูปู
ุ
ปู
อ่าว่าจังไดได้ยินแล้วอืม
ไอ เป็นจังไดล่ะไอ้บ่แม่นอันที่ว่ากักตรงกักโตแล้วมีได้ยงได้ยากินบ่ล่ะ
อ๋ออาจารย์ตรวจเบิ่งอาจารย์บ่มีอ่าบ่บ่ติดแต่ว่าเพิ่นเอานั่นมาให้กินเอา พวกข้าพวกไอ้ไอ้หยังก็ไอ้เป็นเม็ดเม็ดเขาเรียกฟ้าทะลายโจรมาให้กิน
อ่าฟ้าทะลายโจรค่ะ
อ๋อฝ่าทะลายโจรเนาะพระอาจารย์เนาะ
ฟ้าทะลายโจรมาให้กินแล้วก็
อืม
เป็นมะนาวอ่าเป็นมะนาวเป็น หัวหอมจังซี่นะ
ครับผม
ต้มน้ำร้อนฉัน
ค่ะ
เอ่อมาให้ฉันมาให้ อ่ามันก็บ่มีอาการหยังแต่ว่าเพิ่นก็ว่าสักสามสี่มื้อ
อืม
ตรวจ
กินต้านไว้
ครับ
เบิ่งอีกทีนึงเพิ่นว่าเพราะว่าแรกๆนี่อาการมันสิบ่แสดง
ค่ะปู่ อืม
คือว่านั่งรถคันเดียวกันแล้วก็ไปในกลุ่มผู้เขาเจ้าเป็นน่ะนะ
อ๋อ อ๋อครับพระอาจารย์
อ่าไปในกลุ่มผู้เขาเจ้าเป็นอันตรายอยู่เด้อญาติโยมแนวมองบ่เห็นก็ รักษาตัวเจ้าของให้ปลอดภัยอันนี้ขนาดบ่ได้ไปสุงสิงกับไผเด้อนี่อ่า
ครับ ครับผม
ไปแต่กับพระ
อ๋อ
อ่าพระน่ะเพิ่นเอารถโรงพยาบาลมาเอาไปนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วได้สามคืนแล้ว
ครับผมอ๋อ
ส่วนอาจารย์ก็ ปลอดภัยบ่เป็นหยังตรวจเบิ่งแล้วก็บ่มีหยังบ่มีไข้เอ่อก็
อ๋อครับผม
ก็สบายดีอยู่ดอก
ครับ
ค่ะ